สวัสดีค่ะคุณแม
ส่วัสดีค่ะ
วันนี้ก็วันลอยกระทงแล้วนะคะ ก็เหมือนเป็นวันสุดท้ายของการทอดกฐินใช่ไหมคะ
ใช่ ก็ แม่ก็จะบอกว่า แม่อนุโมทนากับทุกท่านนะคะ ที่ร่วมบุญ ตั้งแต่เข้าพรรษาจนถึงทอดกฐินวันสุดท้ายในวันนี้นะคะ ขออาราธนาคุณแห่งมหาสังฆทาน ขออาราธนาคุณแห่งการ ทอดกฐิน จากที่ได้ถวายผ้ากฐินจำนวน100กว่าวัดนะคะ100กว่าวัด และขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยจงส่งผลดลบันดาลให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้า มีสุขภาพแข็งแรง ความปรารถนาใดที่ ปรารถนาไว้ขอความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จหมดหนี้หมดสินมีกินตลอดไปนะคะ แล้วก็ขอ บุญนี้นะคะ บุญที่เราร่วมกันทำนี้ทุกบาททุกสตางค์ที่ร่วมกันทำมาตลอด4 เดือนเต็ม ขอให้บุญนี้จงเกื้อกูลให้ทุกท่าน เจริญ ร่ำรวยมั่งคั่งนะคะ แล้วก็มั่นคง ขอบุญกุศลทั้งหมดทั้งมวล จงส่งผลให้คำให้พรนี้เป็นผลสำเร็จในกาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด สาธุค่ะ
สาธุค่ะ อนุโมทนาบุญกับคุณแม่นะคะ
ค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอรบกวนคุณแม่อีกนิดนึงค่ะ พอดีว่าวันนี้วันลอยกระทงนะคะ ก็เลยอยากจะขอคำอธิษฐานที่จะอธิษฐานก่อนที่จะลอยกระทง
อ๋อ
ว่าจะอธิษฐานยังไงดี
อ๋อ เริ่มแรกเลยคือ เอากระทงขึ้นมาสมาทานศีลห้า แล้วก็บอกกล่าวว่าบุญใดกุศลใดที่ข้าพเจ้า ร่วมกันถวายภัตตาหารตลอด พรรษานี้ และบุญที่ได้ร่วมกันทอด กฐินตลอดเดือนนี้ ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาแด่คุณพระศรีรัตนตรัย แล้วก็น้อมถวาย เป็นพุทธบูชาแก่แม่พระคงคาที่หล่อเลี้ยง ชีวิตพวกเรามานะคะ แล้วก็หากล่วงเกินแม่พระคงคาด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ขอแม่พระคงคาจงได้โปรดอโหสิกรรม โลก ทุกใดที่เกิดขึ้นนะคะ ทุกใดที่เกิดขึ้น จากการเบียดเบียน หากเราเป็นผู้กระทำ เป็นผู้เบียดเบียนก็ขออโหสิกรรม สรรพสิ่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ด้วย
ขอขมากรรมด้วยกระทงในวันนี้เลยใช่ไหมคะ
กระทง ใช่ ด้วยกระทงในวันนี้ แล้วก็ พอลอยไปก็ นิพพานปัจจโยโหตุ
แล้วก็ปล่อยกระทงไปเลย
เวลา ใช่ เหมือนกับถวายประทีปเทียนนี้แก่พระพุทธเจ้านะคะ
ค่ะ
น้อมนะคะ
อนุโมทนากับแม่นะคะ
ตั้งน้อม ตั้งน้อม น้อมถึงบุญที่เราทำ อย่าลืมว่าใน1 บาท 2 บาท 3 บาทที่หนูร่วมบุญกับแม่มา ก็เป็นบุญในทุกๆวันที่เลี้ยงพระ อย่างน้อยวันละ 1,500 รูปทุกวัน แล้วก็ทอดกฐินทุกวัน
ค่ะ
จนถึงวันสุดท้ายนี้ก็ วัดที่ 120 หรือ 121 เนี่ยค่ะ นะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีวันลอยกระทงค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะแม่ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ